อยู่ความรักตอนแรกมันต้องไม่ยากสิวะ
ถูก
สอนไปแล้ว ความยากมันคือตอนใช้ชีวิตแต่ตอนแรกมันต้องไม่ยาก ถ้าตอนแรกมันยากแปลว่าไม่ใช่อย่าไปยุ่ง
อืม
you ถึง you จะไปอ่านคัมภีร์ you จะไปเอาเรียนคอร์สอะไรของจิ๊บหรืออะไรทุกอย่างก็ตามมันไม่คุ้มที่จะลงทุน
ใช่
ถูกไหม
ถูกค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงอันนี้เสี่ยงโคตรอ่ะ
ถูก
2 อาทิตย์ไม่ไหวแล้วอ่ะ2 อาทิตย์ไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นง่ายสุดเจ็บน้อยสุดชิ่งเลย
อืม
ถ้าแนะนำนะถ้าแนะนำเพราะว่าไอ้จุดฟังนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้วันนี้เนี่ยหัวข้อคืออยู่หรือไปถูกป่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไอ้อยู่ คนส่วนใหญ่อยู่เนี่ยมันจะต้องมีความหมายเราถึงเลือกอยู่ มันต้องมีความหมาย
ค่ะ
คราวนี้ความหมายคืออะไรล้มลุกคลุกคลานด้วยการฝ่าฟันอุปสรรคอะไรความดีงามมันมีอ่ะแต่ไอเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยไง
อืม
ถูก
อืม
ถูกป่ะแต่ผู้หญิงบางคนหลอกตัวเองบอกว่าสนุกสนุก
ไม่คิดมา
ไม่รักหรอกโอ้ยอยู่ได
ก เอ้ยเออขำขำ
ขำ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 อยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอก
ขำ
ถามตัวเองอีกรอบโดยที่ไม่ต้องมีใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เพราะเวลาพูดแบบนี้มักจะพูดกับเพื่อนเนี่ยตัวเอ้ยแกไม่ต้องห่วงฉันเลยขำๆฉันเอาอยู่
ใช่ เออเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ขำๆสนุกสนุกแต่ถามตัวเองดีๆว่าอยากรักมันใช่ไหม
เออ
เหงาเกินไปใช่ไหมเพราะถ้าอยู่หลุดไป เข้าไปในหลุมในช่วงเวลาที่มันลึกกว่านั้นแล้วเนี่ย
อ่า
มันเจ็บนะเว้ย
ขำ ขำไม่ออกนะ
มันขำไม่ออกเว้ยเพราะว่าเนี่ยคือมันสนุกไงแต่จริงๆมันไม่สนุกมันอยากอยู่แต่พออยู่เนี่ย
ใช่
ฮามากเลยที่ใช้หัวข้อเนี่ยเพราะเมื่อวานเนี่ยมีโค้ชชี่2 คน
ค่ะ
มันประหลาดมากนะแม่แบบมีทางโทรศัพท์คิวตอนเย็นเนี่ย
อ่า
เรื่องเดียวกันเลย เรื่องเดียวกันเลยประเด็นเลยคนแรกคือ
มาประเด็นเดียวกัน
เพิ่งคบผู้ชายมา2 เดือนเอาเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว
ครับ
โอ้
อ่ะ
แต่เขายังตัดไม่ขาดกับแฟนเขาที่คบ10 ปี
โอ้
โอ้
จี๊บบอก you หยุดเดี๋ยวนี้เลย
เออ
หยุดเดี๋ยวนี้เลย you ทำอะไรก็ได้เอากระเทียมไปคล้องคอมันไล่ออกจากบ้านเลยอะไรก็ได้ให้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยอยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้เพราะมันเอากระเทียมไปคล้องคอเลยไปอยู่ซื้อ
เอากระเทียมไปคล้องคอ
เออ
กระเทียมอะแล้วคล้องคอแล้วเดี๋ยวมันไม่ไหวแล้วไงเพราะว่า 2 เดือนมาอยู่มันเร็วเกินเว้ย
เออ ใช
มันผิดธรรมชาติของความรักเข้าใจไหม
่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตอบคำถามของน้องคนนี้นะครับ จิ๊บแนะนำตอนนี้นะเนื่องจากเราไม่ได้เจอกันเรายังไม่ได้วันออนวันหรืออะไรก็ตามชิ่ง
จริงก่อน